I'm tired playing these games, I'm trying to get it right. Someone show me true love, bring a better life. But fuck the hype, I know you the one I like, so get out your feelings, cause I ain't playing.
สวัสดี ฉันจะมาทักทายเธอ อะไรของเธออะหรือว่าผู้ชายที่ไหนทักฉันมาใส่ใส่แต่งตัวเธอนี่เองแบบ ไม่แต่งตัวดูแบบเชยมากอ่ะ ใส่อะไรแบบนี้อืมอันนี้กระเป๋าอะไรโอ้โหแบบเชยมาก
เฮ้พวกเธอพวกเธอ ดูคนที่นั่งโต๊ะนั่นสิ introvert หรอ นั่งอยู่คนเดียวอ่ะ อ่านหนังสือก็คนเดียวไม่มีเพื่อนหรอ
เธอดูคนนั้นสิ เดินคนเดียวอีกแล้วแหละ
ใช่แหละ น่าจะไม่มีเพื่อนคบ
ไม่สวยก็จริง แต่ฉันผิดหรอ ฉันรู้ดีว่าฉันดูแลตัวเองไม่ดี แล้วฉันก็ยังมีปัญหาเรื่องการเงิน งบของฉันไม่พอจะซื้อสิ่งของต่าง ๆ เพื่อจะให้ตัวเองดีขึ้น ถ้าพวกเขาแน่จริงก็ช่วยจ่ายค่าสกินแคร์ให้ฉันสิ
ยีเธอดูคนนั้นสิ หน้าตาก็น่ารังเกียจ สิวก็มีสิว ไม่รู้มาโรงเรียนได้ไงเนาะ อีสกปรกอะ
โอ้ เห็นคนดัง
แต่นั่นมัน
เธอเธอดูรูปนี้สิโคตรน่าเกลียดเลย เอาไปลง เฟซบุ๊ก ดีไหมพร้อมเพิ่มแฮชแท็กว่าแบบตัวประหลาดมนุษย์ต่างดาวมาเยือนโลก
เอาสิ เอาสิ ไร้สมองสิ้นดี แฮชแท็กแบบนี้อะไม่มีใครกล้าลงแล้วนอกจากเธอ นี่มันเรื่องอะไรกัน ฉันแค่เดินเฉยๆ สุดท้ายก็มาโดนคอมเมนต์แย่ๆ ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ฉันเครียด
เธอเป็นอะไรหรอร้องไห้ทำไมคงจะเสียใจมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ ฉันเสียใจมาก ฉันร้องไห้มาหลายครั้งพันแล้ว
มีเรื่องอะไรหรอพอจะบอกเราได้ไหม
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากหรอก เธอจะฟังเหรอ
คงไม่ใช่เรื่องไร้สาระแล้วแหละร้องไห้ซะขนาดนั้น
มันก็แค่เรื่องมีคนมาบูลลี่ฉันเรื่องหน้าตาแล้วก็รูปร่างทั้งชีวิตจริงและโลกออนไลน์
น่าสงสารจังเลยใช่ว่าเธอจะไม่สวยไม่มีเสน่ห์ถึงเธอจะไม่สวยจริงๆแต่เธอก็มีเสน่ห์ในตัวเองแค่เธอต้องขยันดูแลตัวเอง
ฉันอยากจะแนะนำและให้ความรู้กับเธอในเรื่องนี้มีหลักๆ หก อย่าง หนึ่ง รักษาความสงบจิตใจ อย่าตอบโต้ด้วยความโกรธ พยายามอย่าตอบกลับที่รุนแรง แสดงความโกรธหรือเสียใจมากเกินไป อาจทำให้คนที่บูลลี่รู้สึกประสบความสำเร็จ
สอง เก็บหลักฐานบันทึกเหตุการณ์หากถูกบูลลี่ออนไลน์ เช่นการส่งข้อความทำร้ายจิตใจ เก็บภาพหน้าจอหลักฐานไว้หากจำเป็นต้องรายงานหรือดำเนินการทางกฎหมาย แล้วก็แจ้งผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจ หากเป็นในชีวิตจริงควรแจ้งครูผู้ปกครองหรือผู้บังคับบัญชา เพื่อให้ทราบเรื่องที่เกิด
สาม
ตั้งขอบเขตใช้ฟีเจอร์การรายงานการละเมิดที่มีในแพลตฟอร์มนั้นๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงสถานที่เสี่ยงหากรู้ว่าอยู่กับบางคนจะทำให้เกิดสถานการณ์ที่ไม่ดี
สี่ หาความช่วยเหลือ พูดคุยกับคนที่คุณไว้วางใจหรือผู้เชี่ยวชาญทางจิตวิทยาสามารถช่วยระบายความรู้สึกและหาวิธีแก้ไขได้
ห้าเสริมสร้างความมั่นใจในตนเอง ทำกิจกรรมที่สร้างความมั่นใจ กับออกกำลังกายหรือการพัฒนาทักษะใหม่ๆ
หก พิจารณาการดำเนินทางกฎหมาย แจ้งความหรือขอคำแนะนำทางกฎหมาย หากการบูลลี่มีความรุนแรงและเกิดอันตรายและดำเนินการทางกฎหมายอาจเป็นทางเลือกหนึ่ง
يا غايب لي ما تسأل أحبابك اللي يحبونك وناموا ليل عيونك. أنا بفكر فيك تبعد عني تنساني، احتاجك جنبي تلعاني، سيني جروحي وأحزاني، أنا مشتاق لعليك يا
นี่เธอสวยจังเดี๋ยวนี้ทำอะไรมาเหรอ สวยจังถ่ายรูปกับเราไหม
ได้เลย
انت اللي في قلبي والله انت اللي في قلبي يا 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 يا.
انت عيوني، انت جنوني، بدي اياكي.